ขอดูรถคอกหน่อยครับเสี่ยยะ
ขอเบิงรถคอกจะหน่อยบัดเสี่ยยะ
อ่า
โอ้รถคอกตอนนี้เหลืออยู่สี่คันแหม นี่สีบอลเครื่อง สามพัน รีโว สองจุดแปด ครับ นั่นเบิงช่วงล่างใส่ไห้คือกันหมดเด้แต่งคือกันคันนี้ก็แต่งให้แม็กคูนาขอบ สิบแปด กระทะผ่าเพลาลอยยาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู เจ้าเพี้ยนไปเบิงเจ้าเบิงหน้าแต่หน้าข่อยไหลพี่น้องได้สิบ่ได้เบิงเลย โชคครับนะทั้งโชคทั้งแหนบคอกสแตนเลสเสี่ยยะใส่ให้นะครับพี่น้องอยากได้ตู้ทึบเสี่ยยะกระจัดให้เด้อเพลาลอยจัดให้คือเก่าชุดแต่งมูลค่าแสนกว่าบาทพี่น้องตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปดเด้อพี่น้อง สองจุดแปด เพลาลอย สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้เกียร์ใหม่น้ำนั่งนาสิตุตัวเกียร์ตัวใหม่เด้อหกเกียร์หกสปีดนะครับเครื่อง สองจุดแปด เอาไปฟรีดาวผ่อน แปดพัน เครื่อง สามพัน อีซูซูกับ แปดพัน เด้อพี่น้องแล้วก็สีขาวอีกหนึ่งคัน คันนั้นกับผ่อน แปดพัน แต่ว่ายังแต่งบ่แล้วเหลือแม็กคูนาครับนี่ถ้าแต่งแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ครับแม็กคูนาขอบ สิบแปดคอกสแตนเลสเก้าชั้นครึ่งกระทะผ่าเพลาลอยเสริมแม็กเสริมโชคเสริมยางนะครับโอ้มันเสริมยางเลยบ่เสริมยาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู เสริมแหนบเสริมโชคนะครับ
ไปเรื่อยเลยครับเจ้า
เออไปเรื่อยเลยเสี่ยยะนี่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 อันนี้ครับว่าวพื้นครับกูใส่ของกูดีๆแล้วมันก็สิมีรถอ่าอ่าคอกเนาะคันหนึ่งมันใส่แล้วแล้วก็เอานี่ขึ้นใส่เรียบร้อยมันบ่
อืม
เออเลยอีกคันหนึ่งอ่ะบ่ทันได้ใส่หยังอีเลย บ่ทันได้ใส่หยังเลยนะ
อืม
ลูกค้ามาเบิง อันเสียคอยมักไอ้รถคันเนี่ยที่มันใส่คอกแล้วอ่ะเออเจ้าแต่ว่าเจ้ายกคอกลงเอาตู้ทึบขึ้นใส่กูแน่ก็เลยอยากถามว่าอีรถเขาจอดอยู่ข้างๆเนี่ยบ่ทันได้ใส่อีหยังเลยคือบ่เอาอีอันเดิมๆเนี่ยเอาก็คอยมักอันนี้เนาะเออคัดบ่ได้ก็เลยยกลงนี่ครับยกลงมานี่คอกใหม่ๆนี่แล้วก็ใส่ตู้ทึบให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับขอมาโลดนะครับก็ให้บนเนี่ยแต่ก็จัดให้คือเก่าโอเคบ่
โอเคครับเสี่ยยะ
ฟรีคือเก่าแล้วก็มีอันนึงนี่นี่พี่น้อง เสี่ยยะปันให้ เจ็ดชั้น มันคอกเจ็ดชั้นบ่ได้มาตรฐานคอกของเสี่ยยะมันต้องเก่าสันครึ่งนะครับกระโดดเด้าเก้าสั้นเออตามสโลแกนมันต้องเก้าสั้นครึ่งไอ้สั้นเจ็ดสั้นนี่ปันเอาพี่น้อง มาเอาโดดนะ สามสองร้อยห้าสิบก็ขายให้เราละเออขายถูกบ่
ถูกครับเสี่ยยะ
ขายถูกพูดเนาะ
อ่า
สองร้อยห้าสิบมาเอาโดดพี่น้อง อันนี้ก็คือกัน สามร้อยไป สามร้อยนะเขามาถามเอาโดดเด้อเออมาถามกับ คนขายล่ะคนเสี่ยยะว่าจะสั่นแต่ว่าคนขายเขาขายอีกราคาหนึ่งแล้วแต่เขาเด้อขายตามคนขายเด้อเสี่ยยะก็เว่าหยอกไปเลยเด้อพี่น้องถ้าก็มาสอบถามได้ครับรถคอกเผาร้อยชุดแต่งแสนกว่าบาท ชุดแต่งแสนหนึ่งแล้ว แจ้งโรงเล่มใบขนส่งใบวิศวะให้เรียบร้อยแล้ว อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องอีกอย่างหนึ่ง
อิหยังครับ
อันนี้เสี่ยยะขออนุญาตยัดเยียดให้เด้อ
อืม
มอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงอีกหนึ่งคันยัดเยียดให้เลย เอาให้พี่น้องไปทำมาหากินนะ โอเคนะ เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์บอกนะ เอฟ ซี เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้กดไลค์กดแชร์ไปเสี่ยยะในเด้อพี่น้องจ๋าเสี่ยยะสวัสดีครับ แก้ว